สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับ มื้อนี้บ่าวผู้ไทมาอยู่ที่ทุ่งนาน้อยบ่าวผู้ไทเนาะ บ่าวผู้ไทมาเฮ็ดหยัง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้อง แต่ตอนนี้ชมบรรยากาศก่อนว่า นี่ล่ะทุ่งนาบ่าวผู้ไท อันนี้ไฮ่ตะกร้าพี่น้อง มันเป็นไฮ่เหือ มันเฮาก็เลยบ่ได้อันนั้นครับ บ่ได้ดำ กับอีกอย่างมันแล้งเนาะ น้ำบ่มี บ่าวผู้ไทบ่มีน้ำดำก็เลยบ่ดำ อันนี้แหละคือบรรยากาศพี่น้อง ทุ่งนาของบ่าวผู้ไทปีนี้นะครับ เดี๋ยวบ่าวผู้ไทสิพาชมพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวผู้ไทสิมาหาเบิ่งมันเนาะ มันแกวเนาะ ภาษาบ้านบ่าวผู้ไทเอิ้นมันแกว ที่บ่าวผู้ไทปลูกไว้ ตอนนี้มาดำนา คือเขาบ่าวผู้ไทกำลังออก มันเป็นอันข้าวนาปังเนาะ เขาเจ้าเอิ้นเนาะ นี่กำลังออกฮวงพี่น้อง มันคือออกฮวงบ่พร้อมกันหยังวะพี่น้องเนาะ เห็นบ่ โตออกโตบ่ อ่ะ ฝนก็ตกบัดนี้ แดดเปรี้ยงๆ ฝนตกพี่น้องเอ้ย บ่าวผู้ไทสะงึดสะออนหลาย <coughs> เดี๋ยวพาชมพี่น้อง ต้นหมากกระทัน โอ้ กระทันต้นนี้บ่ธรรมดาเลยพี่น้องนี่ ตั้งแต่บ่าวผู้ไทเป็นเด็กน้อยพุ้นเลยนะครับ อันนี้ละ อันนี้มันตายพี่น้องนี่เนาะ ข้าวเจ้า ข้างบนนี่ก็ข้าวโคโค่ เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งกัน งามบ่ บ่งาม หญ้าก็หลายเนาะพี่น้อง นี่แหละบ่าวผู้ไท ปู้นแหละครับ ฮอดต้นยูคาพุ้นแหละนะบ่าวผู้ไท แม่นเบิดแหละพี่น้อง กว้างๆ อันนี้ ดำเบิดสิแล้วจะว่าเกือบตาย โอ้ย หญ้าก็หลายแท้ๆ แม่นไผจะได้หญ้าให้งัวให้ควายมาเกี่ยวเด้อ บ่มีหวงบ่มีหามเด้ โห แต่มันหลายซะ เดี๋ยวบ่าวผู้ไทสิพาเบิ่งมันแกวก่อน เอ้า มันแกวบ่าวผู้ไทคือมีคนขุดนี่ล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนเด้อพี่น้อง ว่ามันมีอยู่บ่ ไปเรื่อยๆ นะพี่น้องเนาะ ชมไปเรื่อยๆ ในบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง ข้าวหว่าน อันนี้บ่าวผู้ไทบ่ได้ดำเนาะ ส่วนนี้หว่านเอา เพราะว่ามันเป็นนาเบิกใหม่ ฮกขนาดอันนี้ก็ได้ โอ้ ต้นมะเขือบ่าวผู้ไท มาเบิ่ง มาเบิ่ง มันมีหมากมันบ่ อันนี้มะเขือบ่าวผู้ไทพี่น้องเนาะ ให้เบิ่ง บ่าวผู้ไทปลูกไว้แต่โดนแล้วล่ะนะครับ มันมีหมากมันบุนี่ โอ้ นี่เด้พี่น้อง เก็บก่อน ผลผลิต โอ้ย พี่น้อง มะเขือ มะเขือขาว ปลูกไว้ตั้งแต่มาดำนาพุ้นเด้ นี่นะต้นมัน มาเบิ่งเนาะ ฝนกะตกเลยเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย ห้วย คือส่งแฮงขึ้นแฮงขึ้นบัดนี้ <coughs> เอาไว้เมือกินกับแจ่วเนาะ มะเขือก็บ่งามนะพี่น้อง มะเขืออันนั้น มะเขือปลูกธรรมชาติ บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย มันก็เลยบ่เยอะงามนะพี่น้อง เอาพี่น้อง เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง เดี๋ยวจะพาเบิ่งมันบัดนี้เนาะ มาพี่น้องมาเบิ่งพี่น้อง โอ้ย ฝนกะตกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฮะ เดี๋ยวให้เบิ่ง บ่าวผู้ไทยสิขุดมันให้เบิ่งพี่น้อง มันแกว ได้ละหัวหนึ่ง นี่พี่น้อง อันนี้ครับ บ่าวผู้ไทยปลูกไว้ เดี๋ยวเราเบิ่งอีก มีอีกบ่เนาะ ปกติแล้วมันก็สิมีอีกนะเนาะ นี่เด้พี่น้อง หัวหนึ่ง นี่หัวหนึ่ง โอ้ มันหัวใหญ่แท้ น้องเอ้ย ป้า พี่น้องเอ้ย มันแกวนี่มันหัวบ่ธรรมดานี่พี่น้องเอ้ย พี่น้อง แต่ละหัวพี่น้อง เนาะ ป้า พี่น้อง ผลึกผลึก ว้าย บ่าวผู้ไทยเห็น บ่าวผู้ไทยก็ดีเจอแล้ว บ่าวผู้ไทยปลูกไว้ บ่ได้อันนั้น อยู่ไสอีกล่ะ นะ เบิ่ง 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 บ่าวผู้ไทยปลูกอยู่นี่นะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเนาะ ขุดเบิ่งเงามัน ป๊าด เบิ่งพี่น้อง หัวนี่พี่น้อง น้อง เบิ่งหัวนี่เด้อพี่น้องเด้อ มันผลึกหัวนี่ฮะ ป๊าด พี่น้อง โห มันแกวพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ป๊าด พี่น้องมาดู แต่ละหัวพี่น้อง นี่ฮูหนึ่งพี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย เบิ่งพี่น้อง มันเป็นฮูเด้อพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นฮูอยู่ นี่พี่น้อง มันสิลามมาเรื่อยๆ มันสิเป็นฮูอยู่ไส บ่เป็นนะนี่ ถมไว้ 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 นี่ฮูหนึ่งพี่น้อง โอ้ แต่มันฮูใหญ่กระดักกระโด บ่าวผู้ไทก็มีเคยเห็น มันเกี่ยวนำกระดักกระโดปานนี้ พี่น้อง พี่น้อง ฮูมันเกี่ยว โอ้ย นี่ฮูหนึ่ง เนาะ บ่าวผู้ไทปลูกไว้เล่นๆ พี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวหันกล้องให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ฮูมันเกี่ยว พี่น้อง ได้ละฮูได้นี่ พี่น้องเบิ่ง ได้ละฮู มันเกี่ยวไปสามารถโพดมาโพดได้ เฮาก็ต้องถมไว้ได้พี่น้องเอ้ย นะครับ ถมไว้ จริงมันสิมีติ่งหัวมันไปอยู่ กระถมเพิ่นไว้บัดนี้ มาเบิ่งอีกฝั่ง เป็นมันนูนเป็นซีเมนต์เลย เอาพี่น้องเบิ่งบัดนี้ เบิ่งต่อไป ย้ายกล้อง เห็นอยู่เนาะ มันสิแห้งอยู่นะพี่น้องเอ้ย ถ้ามันมีนะ บ่าวภูไทสังเกต มันสิเป็นแห้งๆ นี่พี่น้องนี่ เห็นดู โอ้ หญ้าบาดมือ หญ้านี่มันคมเลยพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเห็นละ นี่ครับ หัวมันมานี่แหละ โอ้ย พี่น้อง นี่ครับ หัวน้อยหัวบ่ใหญ่จ้ะ และซ้ำ คือว่านี่แหละ โอ้ย นี่พี่น้องอีกหัวหนึ่ง บ่าวภูไทสิบ่ขุดเบิดมื้อนี้ฮะ ขุดพอส่ำขุดได้นะพี่น้องเนาะ เนาะ มันจะเป็นฮูไปเป๊กมันแกวนี่ มันจะเป็นฮูซ้อนกันไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ ลงมา นี่ โอ้ มันยังบ่ใหญ่ โอ้ มันบ่ใหญ่อะนี่ โอ้ มีฮูใหญ่ฮูน้อยอะไร โอ้ พี่น้อง นี่พี่น้อง ฮูมัน ว้าย นี่พี่น้องเอ้ย ฮูมัน ขุดเอาเหง้าเดียวนี่ก็พอแล้วมัน โอ้ มันแกวยังมันฮู้แล้ว พี่น้องเอ้ย ขุดยากแท้ ครับพี่น้อง โอ้ย พอ พอ โอ้ ฟ้านี่มันยังบ่ง่าย พี่น้อง โหมันแกว ไปเบิ่งส่วนพู้นเนาะพี่น้อง มัน พี่น้องเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ คลิปนี้เนาะ เดี๋ยวเบิ่งให้เบิ่งก่อนพี่น้อง ผลงานมันแกวที่บ่าวภูไทปลูกไว้นะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง หัวมันใหญ่ อุบาทว์อุบายพี่น้องเอ้ย มันแกวนี่ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง บ่าวภูไทไปเบิ่งก่อน